สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วนะคะกับวันนี้วันที่ 28 พฤษภาคม 2564 นะคะก็เดี๋ยวเอาคลิปนี้เป็นสั้นๆเนาะง่ายๆเลยก็คือคนที่เกิดวันอาทิตย์ นะคะอาทิตย์พุธศุกร์อาทิตย์พุธศุกร์นะจำไว้เลยวันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ถามคุณแม่ก็ได้ว่าชอบเลขอะไรแล้วซื้อเลขเกี่ยวกับเขาอาทิตย์พุธศุกร์แต่ถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วก็ซื้อ วันที่ท่านเสียชีวิตนะคะวันเดือนปีเอาวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตมาบวกรวมกันอย่างเช่นวันที่3เดือน7 2564ก็เป็น3 7บวก6บวก5บวก6บวก4นะคะแต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็โทรไปถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไรนะคะแล้วก็คนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถือตัวเองย้ำวันจันทร์ซื้อเลขเบอร์มือถือตัวเองวันนี้จะได้โชคได้ลาภจากเบอร์มือถือตัวเองนะคะส่วนวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อวันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภก็เหมือนกับคนวันอาทิตย์อะค่ะโทรไปถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไรแต่ถ้าท่านเสียชีวิตแล้วก็เอาวันเดือนปีที่ท่านเสียชีวิตมาบวกรวมกันทีละตัวนะคะจะได้มีโชคมีลาภเนาะคนวันอังคารย้ำนะคะ อาทิตย์พุธศุกร์ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่จันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับเบอร์มือถืออังคารซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทนะคะคนที่คุณสนิทที่สุดเป็นเพื่อนที่คุณสนิทที่สุดนะคะย้ำนะคะพฤหัสให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทอย่างเช่นเบอร์มือถือเขาวันที่เรารู้จักกันเมื่อไหร่รู้จักกันมากี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันเสาร์นะคะแก้วแนะนำว่าวันเสาร์ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายนะคะวันนี้บัตรประจำตัวประชาชน3ตัวท้ายจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะโอเคนะคะ